ก็คือจะพาทุกคนนะคะไปภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเปิดคลิปที่สนามบิน ก็คือจะพาทุกคนนะคะไปภูเก็ตค่ะ แล้วก็ทริปนี้นะคะสนับสนุนโดย Ikon Phuket นะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงแบบการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็เลยชวนอินฟลูเอนเซอร์ไปนะคะ ประมาณแบบ10กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ อันนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับทริปนี้เราก็มากับเพื่อนด้วย ไป <laughs> เดี๋ยวกำลังจะ boarding แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปดูตอนถึงเลยละกัน ตอนนี้ลงจากเครื่องแล้วนะคะ ก็ กำลังไปที่ทางออกหนึ่ง จะบอกว่านั่งเครื่องตอนนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าเขาให้ใส่แมสแบบตลอดการเดินทาง เพื่อแบบความปลอดภัยอะไรเงี้ย เพราะว่าที่สนามบินอะอันตรายมากนะทุกคน คนมาจากแบบหลายที่อะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นรถละ เดี๋ยวจะกินรากบัวครั้งแรกในชีวิต
เป็นไง
อร่อยดี เหมือนมันฝรั่งทอดอยู่เหมือนกัน
แต่หน้า
อร่อยอร่อย แบบกินเป็น snack กันเนาะ
อืมกรุบกรุบ
อร่อยดี
อร่อยอร่อยอ่ะ
บัวลอย ของโปรด
เอาแค่อย่างเดียวเหมือนเดิมเพราะว่ากินไม่เป็นทั้งสองอย่าง
เฉาก๊วยชาไทยฝอยทอง
อร่อยปะใจเย็น
อร่อยดี ชิมวิปครีม อายุน้อย100 โลเวอร์ ว้าว มีจุดที่แบบให้ลงเรือด้วย แล้วก็จะมีโดรนใช่ไหม แล้วก็แบบมีที่เขาไปยืนอยู่บนเรือ เอ้ย
บน
ลง <laughs> ยืนอยู่บนบัวตรงนั้นด้วย ก็แบบ500 350อะไรเงี้ย อันนี้เป็นจุด พอยที่คนแบบมาเช็คอินกันนะครับ
นี่ค่ะ น่ากลัวไหม
สบายมาก ไม่น่ากลัว
แต่ตอนแรกก็คือไม่กล้าลง
ใส่แว่นไหมใส่แว่นไหมใบไม่ชอบไปใส่แว่น
นะ ใส่ใส่ดิ
ให้ดู
ใจทุกคนตัดสินนะว่าใส่หรือไม่ใส่
ใบบอกว่าไม่ใส่อ่ะ แล้วเราก็
ทุกคนเห็นป่ะใส่แล้วนะมันตลก
ทำไมอ่ะ มันไม่น่ารักหรอ อันยาก
งง
นี่นะคะ ห้องพัก เข้ามาก็จะมีห้องน้ำ ขวามืออย่างนี้ แล้วก็เป็น ห้อง มีเวลคัมด้วย ห้องนี้นะคะ เป็นห้องไอคอนโอเชียน เขาบอกว่าระเบียงเนี่ยก็จะเห็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็ฝั่งนู้นตรงนู้นก็จะเป็นหาดกะรนนะคะ ดีมาก น่ารัก มีกระจกแบบ บานใหญ่มาก จะได้เห็นเวลาแต่งตัว อันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะแต่งหน้านิดนึงก่อนที่จะออกไป เป็นเหมือนอารมณ์แบบดินเนอร์ที่ร้านซีซอสก็คือไม่มีโอกาสได้พูดเลยอะตอนแรกที่เปิดคลิปอะก็เหมือนแบบคือเราอะจะมาพักที่นี่นะคะ 3 วัน 2 คืนที่ Hotel Ikon Phuket นะคะ ก็เหมือนเขาอะสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวในเมืองภูเก็ตอะไรเงี้ยเนาะก็ยังไม่บอกละกันว่าจะไปที่ไหนบ้างนะคะ เพราะว่าให้ทุกคนรอดูไปพร้อมๆกันเนาะแต่ว่าใครที่กำลังจะมาเที่ยวภูเก็ตอย่างเงี้ยก็เอา plan ไปใช้ได้นะเพราะว่า 3 วันที่มาคือ plan แบบแน่นมากบอกเลย มีทั้งแบบทะเล มีทั้งอะไรเมื่อเช้าไปแบบ Ma Doo Bua อะไรเงี้ย นี่นะคะแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นชุดไว้ให้เผื่อมีคนแบบ อยากตาม น่ารักมากฟ้าทั้งตัวเลยแว่นด้วย ถึงแล้วครับ มื้อเย็นวันนี้ที่ร้านซีซอ โอ้ยตรงนู้นคือแบบเป็นทะเลอะทุกคนสวยมากครับว้าวดีมาก ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ ตรงที่มันเป็นแบบ ทะเล หินหินน่ะ เดินริมถนนนะคะ แล้วก็มันจะมีทางลงไปข้างล่างทางนี้ครับ ทางแบบดูน่ากลัวนิดนึง ให้เธอมันสวยมากก่อนที่ แสงจะหมดนะครับ โอ้เขาไปกันถึงตรงนั้นนะเราไม่น่าถึงอะมัน ไกลมาก ชีวิตมันต้องสู้ครับบอกเลยรองเท้าก็ไม่ได้ แต่อยากจะไป ขอถิ่นตรงนั้น เพื่อนก็แบบทุลักทุเลเวอร์แต่ละคนเศร้ามากเราจะไปแถวนี้ละกัน
ความทุลักทุเล
เราว่าเราต้องถอดรองเท้า ไม่ไหวแล้วครับนะจุดเนี้ยที่ยืนอยู่อ่ะมันคือแบบโอ้ยเห็นไหม มันคือแบบยืนอยู่บนโขดหินครับหินก็ตำเท้าเบาๆนะคะ กว่าจะมาได้ถึงจุดนี้ก็คือ เท้าเจ็บไปหมดแล้ว ลงมาแล้วนะคะ แคมเปญนี้ได้รูปไหมไม่รู้แต่พอแล้วเพราะว่ามันมืดแล้วหาทำเก่งมากความอยากได้รูปอ่ะเนาะแม่โอ้ยเปียกไปหมดแล้ว รอดูรูปนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ เผื่อใครแบบ อยากมาถ่ายบ้างนะคะ ทุกคนตอนนี้ถึงห้องแล้วนะคะจะบอกว่าที่ซีซอคือดีมากเลยอะคือเหมือนแบบจูนะสั่งกุ้งเผาไว้ใช่ปะแล้วเหมือนแบบจะกลับแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันเพิ่งมาเขาก็เลยห่อกลับมาให้นะคะนี่คือแบบดีมากเลยกินตอนแบบตอนหิวแล้วจูนก็เลยนี่เอาแบบขนมหวานกลับมาด้วยเป็นบราวนี่แล้วก็ ขนมตาลที่แบบมีฝอยทองอยู่ข้างบนนะคะ ร้านนี้อร่อยมาก อาหารทะเลสดมาก แนะนำ บรรยากาศดีทะเลสวย แนะนำให้ไปช่วงแบบเย็นๆเลยเนาะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน มีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก แล้วก็ตื่นเต้นมากพรุ่งนี้ รอดูนะคะ Good morning นะคะทุกคนเช้าวันที่2จริงๆวันนี้ตื่นตั้งแต่แบบ6โมงแล้วก็ลงไปกินข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำแคมเปญถ่ายชุดว่ายน้ำที่หาดกะรนนะคะ ก็ ใส่เป็นชุดว่ายน้ำของ 8212 มันจะเป็นแบบเว้าข้างหลังอะแล้วข้างหน้าก็จะเหมือนแบบเสื้อปกติ คือใส่เป็น bodysuit ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ คือจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีรถรับส่งด้วยนะคะ จากโรงแรมไปหาดกะรนเนาะ คือมันอยู่ใกล้มากประมาณ 5 นาทีอะไรเงี้ย ก็คือเดี๋ยวจะถ่ายลายอาหารให้ดูก่อนละกัน เพราะว่าตอนแรกที่จูนมากินอะจูนลืมถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดู รีวิวอาหารนะคะ จะบอกว่าขนมจีนน้ำยาปลาอร่อยมาก ผัดซีอิ๊วก็ดีข้าวผัดก็ดี ดีไปหมดเลย ไปหาดรถนี้ปะคะฮึบ รถสองแถวอะ
แตง
รถสองแถวรู้จักแต่รถสองแถว ให้ดูรองเท้าน่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวขึ้นไอจีไว้ให้เผื่อใครอยากตามตาม ถึงแล้วนะคะ เขาก็ปล่อยเราทิ้งไว้ตรงนี้แหละ <laughs> แล้วเขาก็กลับโรงแรมไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว ให้เขามารับอีกทีก็โทรบอกนะคะ โอ้โห หาดแบบสวยมาก ไม่มีคนเลยเธอ ดูดิไบร์ท บอกว่าดีมากเลยทุกคน คือมันแบบใส่รองเท้าเหยียบแบบเนี้ยไม่เลอะเลย รองเท้าแบบไม่เลอะเลย ชอบมาก อ่ะปะ
แต่สุดท้ายก็ต้องทำไม
ถอดรองเท้าอยู่
ถอดออก
เพื่อความ น่ารักกุบกิบดูเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าแบบใส่รองเท้ามันก็จะดูแบบเฮ้ยเกาหลีอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ถ้าถอดรองเท้ามันก็จะดูแบบเอาเป็นคนไทยขึ้นมาแล้ว ทุกคนคะคือจะบอกว่ามาถ่ายรูปที่เนี่ยคือดีมากเลย เพราะว่าไม่มีคนเลย ใครจะใส่ชุดว่ายน้ำวันพีทูพีอะไรก็ว่าไปนะคะ ไม่ต้องกลัวคนเห็น แล้วแบบเกาะสวยมากนะ ทะเลสวยทรายเดินง่าย ดีเหมาะกับการแบบเอากล้องฟิล์มมาถ่ายมากๆเลยอะที่เนี่ย เสียดายแบบไม่มีให้ทุกคนดูเบื้องหลังการถ่ายนะคะ แต่เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูว่าให้เป็น reference ละกันแล้วสำหรับคนที่แบบ กำลังคิดว่าจะมา แต่ว่า ทุกคนคือจะบอกว่าตอนนี้เราจะกลับใช่ปะประมาณ9 โมงเกือบครึ่งแล้ว แดดอะเริ่มแรงแล้วจ้าเพราะงั้นอะใครมาถ่ายทะเลอะแนะนำให้มาแบบ8 โมงไม่เกิน9 โมงกำลังดีแต่อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ด้วยเพราะว่าวันเนี้ย เหมือนฝนมันจะตก แดดมันก็เลยไม่ค่อยออกนะคะ แต่ว่าวันอื่นอะถ้าแดดออกก็อาจจะถ่ายยากกว่านี้แสงก็จะไม่ได้แบบนี้อุ้ยถือว่าโชคดีที่แบบวันนี้ อากาศเป็นใจ อร่อยมาก เป็นไอติมกะทิผสมแบบ อัลมอนด์ อร่อย มันอร่อยมากทุกคน ไอติมอัลมอนด์อร่อยจนต้องขอสอง เกาะเฮค่ะ เอ้ยใช่ปะ Banana Beach อะ ไปเร็ว พาเพื่อนไปเพื่อนพายไม่เป็น
คนพายเรือของเรา นั่งสบายจังเลย
กล้ามแขนขึ้นแล้วนะล่าสุด โอเคคราวนี้น่าจะถ่ายรูปสวย
โอ้ยระวังระวัง
บายค่ะเพื่อนพายให้เรามั่งสิ
ทำไมพายแล้วเราไม่ไป
แล้ว พายแม่งเป็นวงกลมเลยอะ ตอนนี้นะคะเพื่อนกำลัง พายให้อยู่ โอ๊ยจ้องนอกเขตแล้วเธอไม่เดี๋ยวฉันต้องไปช่วยไปแล้วแป๊บนึงนะคะทุกคนนะคะทุกคนก็คือถามมาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเกาะเฮใช่ป่ะแล้วคือปกติอะเขาจะเปิดแค่ประมาณแบบช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็แบบเป็นกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดอะคนมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น Banana Beach นะคะใครอยากมาก็มาเที่ยวได้คือตรงเนี้ยสวยมาก แล้วแบบพายเรือคายักอะรูปโคตรดีเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ นี่นะคะตอนนี้ เขาจอดให้เล่นน้ำนะคะแต่ว่า ตัวจูนเองไม่ได้เล่นนะคะก็นั่งพักอยู่ข้างบน แต่ว่าตอนเนี้ยหิวข้าวม ก รู้สึกเหมือนจะวูบมันเหนื่อยมาก เหมือนใช้พลังงานเยอะ ได้ยินเสียงจูนไหม เขาบอกว่าให้เอาอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาสาระแหน่อันนี้ครึ่งหนึ่ง กลิ่นแรงมากครับ บอกเลยนะจุดๆเนี้ยหมด
อันนั้นหมดหรือตำ
ว้าว เนี่ยเต็มช็อตนะคะ ล้นล้น แล้วไงนะคะ เชื่อมมะนาวช็อตเล็ก
เต็มช็อตเล็กหนึ่งช็อตหรอ
ใช้ช็อตใหญ่ บาย แล้วไง ทำยังไงอ่ะเป็นสาระแหน่
อะไร
ทำยังไงอ่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเค
ครับ
นะครับ
ครับ
ได้เลยเห็นไหม
ได้แล้วนะคะ
อย่าบดแรงเยอะนะเดี๋ยวพริกมันเผ็ด
ได้แล้ว
ทำไมของเราดูไม่สวยเลยอ่ะ
เพราะของเราครูทำให้
แล้วใส่น้ำแข็งให้เต็มเชคเกอร์เลยนะครับ
ว้าวเสร็จแล้วนะคะค็อกเทลฝีมือเราเอง มีใครอยากกินไหมคะ นี่นะครับ ลุคสุดท้ายของวัน เพื่อนบอกว่าเราเหมือนพจมานด้วยทุกคน
นี่ทุกคนดูสะพายอันนี้ เนี่ยมันเหมือนน่ะ
เหมือนตรงไหนไม่เห็นเหมือนเลย
พร้อมเข้าบ้านทรายทองแล้ว
น่ารักไหม สำหรับแบบ คนชอบความเรียบร้อย ไม่โป๊มากนะครับ ตอนนี้นะคะกำลังจะเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ ก็ มาอยู่ตรงล็อบบี้ โอ้ยขาวเกิน ก็มีคนแบบมาทำแคมเปญชุดว่ายน้ำกันอยู่เลย ยังแบบถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ถึงแล้วครับ Tree Monkey <laughs> ครับ เดี๋ยวจะลองกินอันนี้ก่อน เหมือนเป็นสามชั้น โหอ้วนๆเลยอะ แล้วกันชิ้นเล็ก สามชั้น อร่อยมากอะมันแบบมันนุ่มๆละลายในปากอะแม่
ไอติมมะเนี่ย
อร่อยมากจริงๆ จะบอกว่าบิงซูอร่อยมากเลยอะ กินกับอัลมอนด์คือกรุบมาก
เนียน เอากล้องถ่ายไหม
น้อง อืม อืม ช็อกโกแลตเข้มข้นมาก เข้มข้นแบบเข้มข้นมากอะตะกี้เพื่อนบอกว่าเราเป็นคนที่แบบกินได้เรื่อยๆกินไม่อิ่มสักที แบบ จูน่ะกินเยอะกว่าเพื่อนตลอดเลยพอเวลาแบบมากับไบร์ทที่ไรไบร์ทจะชอบอิ่มก่อนตลอด อันนี้นะคะจะกิน ยูสุ ก็ออกรสแบบส้มดี มันเป็นแบบ เหมือนผิวส้มติดคออ่ะ เข้าใจปะ แบบ เหมือนเรากินโดนผิวส้มอ่ะ ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะทุกคนก็คือ ถึงก็เร็วอยู่นะแบบจากเมืองภูเก็ตอ่ะไม่นานมาก แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอกระเป๋าก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะมีเจลแอลกอฮอล์อยู่ในกระเป๋าด้วยเพราะว่าอันตรายมากเลยที่สนามบิ นอะแบบบางทีไม่รู้ว่ามีชาวต่างชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะบินกลับแล้วนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้ก็วามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ จะบอกว่าทริปนี้เนี่ยสนุกมาก ทั้งแบบคือได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่ได้ทำเป็นปกติอะนึกออกปะ เช่นผสมค็อกเทล หรือแบบไปล่องเรือยอชต์ดูพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย จะบอกว่ามีความสุขมากนะคะ เรือยอชต์นี่คือฝาก lobster ไว้ด้วยนะคะ คือแบบดีมาก ๆ จริง ๆ เป็นลำที่ยาย่าเขาแบบขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ที่พักนะคะ ใครที่กำลังหาที่พักแบบราคาไม่แพงมากที่ภูเก็ตอย่างเงี้ย ก็แนะนำ Ikon Phuket นะคะ คืออาจจะไม่ได้อยู่แบบติดทะเลนะ แต่ว่านั่งรถไปประมาณ 2-3 นาทีไม่เกินอะแล้วคือหาดสวยมากทุกคนแบบภูมิใจนำเสนอมาก ไม่แน่ใจว่าปกติอะคนน้อยแบบนี้ไหม แต่ว่าช่วงนี้เหมือนแบบโควิดเพิ่งเริ่มกระจายไง คนมันก็เลยแบบยังไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยนะคะ ยังไงช่วงเนี้ยไปเที่ยวต่างประเทศกันไม่ได้อยู่แล้วอะก็มาเที่ยวในเมืองไทยกันไปก่อนเนาะ จะบอกว่า 3 วัน 2 คืนกับทริปนี้นะคะ คุ้มมากๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ ลองไปตามๆกันดูได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของจูนด้วยนะคะ ก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ